ครับสวัสดีครับ สวัสดีผู้ใช้รถ automatic Scoopy i New รุ่นที่ 2 ของ Honda นะครับ ปี 2013 และ 14 นะครับ เป็นรุ่นไฟเลี้ยวติดบังลมหน้าหลอดไฟนะครับ ก็อายุเยอะแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาในการดูแลบำรุงรักษานะครับ วันนี้ผมมาแนะนำและคู่มืออะไหล่นะครับ ที่จะทำการเปลี่ยนซ่อมดูแลบำรุงรักษานะครับ ครับไปดูครับว่าวันนี้แนะนำอะไรนะครับ มาดูในระบบสายพานนะครับของ Scoopy i New ไฟเลี้ยวติดบังลมนะครับ สายพานก็จะเป็นเบอร์ 6 นี้นะครับ เบอร์ 6 ของสายพานนะครับของ Scoopy i New นะครับ ไฟเลี้ยวติดบังลมนะครับ สายพานก็จะเป็นเบอร์ 6 นี้นะครับ ใช้รหัส 23100 KZL 931 นะครับ สายพานนะครับ ครับเป็นในระบบการขับเครื่องส่งกำลังนะครับ โดยระบบสายพานของ Scoopy i New ไฟเลี้ยวติดบังลมรุ่นนี้นะครับ ในการเปลี่ยนถ่ายสายพานนะครับ ดูเบอร์ 6 นะครับ ที่ผมใช้อยู่เป็นรหัสนี่นะครับ ของ Honda ก็จะเขียนโค้ดไว้นะครับ Honda Bendo นะครับ ครับ มันก็มีอะไรทดแทนด้วยนะครับ Mitsubishi นะครับ เป็นอะไรทดแทนนะครับ ของ Scoopy i นะครับ นะครับ ในระบบสายพานครับ เป็นระบบสายพานอะไหล่ทดแทนนะครับ ครับอะไหล่แท้นะครับ อะไหล่ทดแทนนะครับ ใครสนใจ อะไหล่แบบไหนนะครับ ก็หาซื้อ ได้นะครับ ใครที่ชอบแท้ก็ไปเบอร์ที่ศูนย์นะครับ หรือทั่วไปก็ตามท้องตลาดนะครับ ทั่วไปนะครับ หรือแท้ก็มีที่ทั่วไปก็มีนะครับ หรือที่ศูนย์นะครับ ครับขอบคุณในระบบสายพานครับ ขอบคุณครับ